สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ไอ ซี Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวสิ่งจำเป็น เอ่อ ที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็คือครีมกันแดดตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้ ตัวนี้เลย นี่นี่นี่ ก็คือตัวนี้นะครับ Beauty of Joseon Relief Sunscreen นะครับ เป็น เอ่อ Rice Plus เอ่อ บี ไฟว์ นะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่ บวกนะครับผม ซึ่งครีมกันแดดใน เอ่อ ซีรีส์นี้นะครับ จะมีอยู่สองตัวนะครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือตัวนี้นะครับผม โดยทั้งสองสูตรนะครับ จะมีส่วนประกอบหลักคือเป็นสารสกัดจากน้ำนมข้าวนะครับ ซึ่งมีแร่ธาตุแล้วก็วิตามินหลากหลายชนิดในการบำรุงผิวนะครับผม โดยส่วนประกอบหลักของเอ่อสูตรนี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้ บี เอช เอช บี แล้วก็เอ่อ เอทิลเฮกซิลไตรอะโซลนะครับ โดยสองตัวนี้นะครับ เป็นสารกันแดดออร์แกนิกนะครับ ที่มีความเสถียร เอ่อ ภายใต้แสงแดดสูงมากนะครับ โดยตัวนี้จะช่วยป้องกัน ยู วี เอ ส่วนตัวนี้จะช่วยป้องกัน ยู วี บี นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือส่วนประกอบหลักที่จุดเป็นจุดเด่นของ เอ่อ สูตรนี้เลยนะครับ ก็คือแพนทานอล วิตามิน บี ห้า นะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยประโลมผิวนะครับ ทำให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับผม โดยลักษณะเนื้อครีมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสาธิตให้ดูนะ ว่าเนื้อครีมมันเป็นแบบไหนเนาะ อืม เนื้อครีมนะครับ ดูนะ ดูเนื้อครีมนะ ทุกคนดูดิ เนื้อครีมมันแบบ มันเบาบางมาก แบบเหมือนเราทาน้ำอ่ะ ไม่แบบไม่ข้นเลยอ่ะ แบบไม่ข้นเป็นไม่จับเป็นก้อนเลยนะ เนี่ยมัน มันแบบว่า เออ เดี๋ยวผมจะทาให้ดูนะ เนี่ย มันไม่เป็นก้อนเลยอ่ะ มันเกลี่ยง่ายมาก ดูดิ เกลี่ยแบบ เกลี่ยง่ายง่าย ง่ายง่าย แบบดูดิ แล้วก็ดูนะทุกคน มันพอทาทาไปเสร็จปั๊บนะ ดูดิ ทาทาไป ซึม ซึมเร็วมาก ดูดิ ทุกคน มันซึมเร็วมาก ดูดิ เห็นปะ เนี่ย หายแล้ว หายไปเลย <laughs> หายไปเลย นะ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้บนใบหน้าให้ดูนะครับผม นี่บีบนะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวจะดูนะให้ทาแบบในบนหน้าเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ จะออกไปข้างนอกอยู่แล้วนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนๆก็ทำงานละ ดูนะ อืม ทุกคนดูสิ เวลาทาเสร็จปั๊บเนี่ย พอเราทาทาไปเนี่ย อืม มันซึมเร็วมาก แล้วก็ เอ่อ เวลาทาทาไปนะ มันแบบว่า หน้าไม่วอกเลย อืม ปกติแล้วเนี่ย แล้วก็หน้าไม่เยิ้มด้วยนะ เห็นปะ มันเร็วมาก หน้าไม่เยิ้มไม่เหนอะหนะเลยครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็นครีมกันแดดอื่นที่ผมเคยใช้นะ เวลาเราทาไป เอ่อ ในปริมาณมากๆเนี่ย ที่เราแบบปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยนะ มัน มัน มันจะเหมือนดูเยอะนะ แล้วก็พอแบบมันจะต้องพอเกลี่ยๆไปอะ หน้ามันจะแบบ เหนอะๆอะ แล้วก็หนักหน้า แล้วเราก็ต้อง เอ่อ รอให้ครีมกันแดดมันเซ็ตนะครับ แบบว่าต้องรอให้มันแห้งระดับหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อย ค่อยออกไปได้เนาะ แต่อันนี้คือแบบทุกคนมันแบบ มัน เกลี่ยเสร็จปั๊บ หายไปเลย แล้วก็หน้าไม่วอกเลยเห็นไหมเนี่ย ผมหน้าไม่วอกเลย อืม แล้วก็ที่ผมสัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ เอ่อ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีครีมกันแดดบางตัวที่มันแบบ เวลาเราทาเสร็จปั๊บ เราหน้าเราจะร้อนเผาเนาะ แต่ตัวเนี้ยไม่มีเลย แบบเย็นสบาย แล้วก็ไม่เหนอะเหนอะหน้าด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็หน้าไม่เป็นขุยด้วยนะ เนี่ย เวลาเรา เวลาเราทำอย่างนี้ เห็นไหม หน้าไม่เป็นขุยเลย ส่วนขนาดนะครับ ขนาดของตัว เอ่อ ครีมกันแดดตัวนี้นะ คือ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ เป็นขนาดที่สามารถพกพา เอ่อ ในการเดินทางได้สะดวกนะครับ เวลาเช่น เวลาเราเดิน เดินทางแบบเครื่องบินอย่างเงี้ย เอ่อ ตัวปกติครีมกันแดดถ้าเรามันแบบ เอ่อ ตัวใหญ่มากอ่ะ มันจะ เขาจะต้องเอาขึ้นไม่ได้เนาะ เราต้องจำเป็นต้องแยกเป็นขวดเล็กๆอ่ะ เพื่อที่จะเอาไปเดินทางนะครับ แต่ตัวเนี้ยไม่ต้องเลย ตัวเนี้ยพกขึ้นไปได้เลยนะครับผม ถามว่า เอ่อ คนที่แต่งหน้าใช้ได้ดีไหม ผมว่าน่าจะใช้ได้ดีมากเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันแบบ ทำให้หน้าไม่วอกอะ่ะ เวลาเราแต่งหน้าเราก็จะแบบไม่เพี้ยนมากอะไรเงี้ย ส่วนอีกข้อดีนึงนะครับ ที่ผมอยากแนะนำเลยก็คือตัวเนี้ยไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะครับ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นน้ำหอมอะ่ะ เวลาเราฉีดน้ำหอมหลังจากที่เราทาครีมกันแดดแล้วอะ่ะ น้ำหอมเราอะ่ะ กลิ่นก็จะไม่เพี้ยนนะครับผม แต่ข้อที่พิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเนี้ยครับ บางทีเนี่ย บางทีนะ เออ เวลาผมบีบอะไรเงี้ย บีบออกมาจะทาหน้า มันจะมี บางจังหวะที่มันแบบมันมีกลิ่นของแบบข้าวหมักด้วยอ่ะ เออ มันแบบแปลกดี แต่คือมันไม่ได้ทุกครั้งนะ แล้วก็พอทาไปแล้วอ่ะ กลิ่นมันก็หายไปเลยนะครับผม สรุปนะครับ ครีมกันแดดตัวนี้นะครับ เหมาะกับคนที่ผิวหน้ามันนะครับ หรือว่าผิวผสมนะครับ หรือใครที่กำลังมองหาครีมกันแดดที่มันไม่เหนอะหนะ ซึมซับเร็ว แล้วก็เกลี่ยง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ทำให้หน้าร้อนเผานะ อันนี้ก็ ผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับผม ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากติชมอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนคลิปถัดไปนั้นจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมในตอนต่อไปนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย